อยู่กรุงไม่ก่อยอร่อยไปเคเคครับ The Menu หรือ The Display ของผมวันนี้ครับ เป็นร้าน Muto Tomato นะครับ rice omelet เป็นข้าวไข่เจียว แต่เราออกเป็นอารมณ์ญี่ปุ่นนิดนึงครับ นี่กะหน้าไก่ลมควันครับ อันนี้หน้าฟักทองกับมันหวานนะครับ ข้าวห่อไข่เบอร์เกอร์นะครับ มีหมูกับเนื้อให้เลือกข้าวโพดครับ อันนี้เนื้อปูครับ เป็นออกแนวปูอัด อันนี้เป็นเนื้อย่างเกาหลี ข้าวห่อไข่ pork cutlet นะครับ แล้วก็กุ้งเผ็ด อันนี้กุ้งชุบมะพร้าวฝอยทอดอีกที อันนี้ทันโปโปะไม่รู้อะไรครับ แต่เป็นหน้าปีกไก่ครับ อันนี้เป็น red curry ครับ แกงแดงครับ แกงแดงทงคตสึ แล้วก็เป็นกุ้งตัวโตกับเห็ดผัก โคโลเกะกุ้งนะครับ ปูเยอะเลยครับ ข้างล่างเป็นสปาเกตตี้ครับ มีข้าวห่อไข่หน้า beef stew เนื้อสตูเนื้อ แล้วก็ไส้กรอก นี่ครับ display เขาครับ อยู่กรุงไม่ก่อยอร่อย บี เค เค ครับ แนะนำครับ Muto Tomato ชั้นจี้ gateway ครับ ekamai